จะหนีไปสวนแล้ว เดี๋ยวถึงไปนะลูกนะ ให้เสร็จก่อนนะคะ นะ ให้เสร็จก่อนนะ แล้วค่อยไปนะ ดีดีดีไหน เดี๋ยวมา เดี๋ยวแม่กลับมาตอนเย็นนะ นะคะ ไปนอนไป ไปนอนนู่น ไม่ต้องดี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  เอ๊ะ ทางนี้ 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 หล่อจุง หล่อดีอะไรก็ดี ทางนี้ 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 นี่ อาหารทางนี้ลูก หาด ทางนี้ลูก ทางนี้ ทางนี้ เอ๊ะ ไม่ทัน เอ๊ะ ไม่ทัน อยู่บ้านนะ อยู่บ้านกับพี่หวายนะ